รุ่นนี้ตัวอย่างนี้เป็นไซส์ 25 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักไม่ถึง 190 กรัมนะครับ เบามาก วัสดุดีมากนะครับ เบานุ่มเด้ง เบานุ่มเด้ง ราคาเป็นมิตรนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ หลังจากใส่โค้ดนะครับ พื้นรองเท้าทนทานมากๆนะครับ ลุยน้ำลุยฝนได้ กาวดีมากเลยนะครับ มาดูตัวรองเท้านะครับ ผ้าแห้งง่ายนะครับ ระบายอากาศดีมากเลยนะครับ พื้นโฟมหนานะครับ ตัวนี้ ข้างหน้าน่าจะ 30 นะครับ 30 31 เซนติเมตร ข้างหลังจะอยู่ที่ 40 นะครับ อันนี้วิ่งจะเทหน้าหน่อยนะครับ มีนวมนะครับ ตัวนี้นวมตัวยูนะครับ ใส่สบายมากเลย ใส่สบายเท้ามากเลยนะครับ นี่ไซส์ 25 นะครับ ปีกรุ่นนี้ก็เย็บติดกับรองเท้าแล้วนะครับ ตัวนี้เชือกก็เป็นแบบหยักนะครับ แผ่นคาร์บอนนะครับ มีแผ่นคาร์บอนนะครับ โชว์แผ่นคาร์บอน โฟมนุ่มนะครับ แนะนำเลย พื้นดีมากเลยครับ โชว์แผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ carbon plate power plate นะครับ ตัวนี้ คาร์บอนให้ตัวนะครับ ตัวนี้ดีดส่ง มีแรงดีดส่งสูงนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับทุกระยะนะครับ ใกล้ไกล ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ใส่สบายครับผม ส่วนของผมเองก็เป็นไซส์ 45 29 นะครับ ถ้าจะใส่ก็ให้เผื่อบวก1นะครับ บวก1ไซส์จากที่เราเคยใส่ของแบรนด์ทั่วไปนะครับ รุ่นนี้ต้องบวก1นะครับ ส่วนไซส์ 45 29 น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 217 กรัมนะครับ เบามาก ถือว่าเบามากนะครับ ผมใส่ลุยงานหลายงานนะครับ ใส่ซ้อมทุกวันเลยครับผม รุ่นนี้แนะนำเลยนะครับ